ของการบินไทยอ่ะ
ค่ะดูหน้าเราโอเค ผมเราเรียบโอเค มวยเป็นอย่างนี้ใช่ เราไม่ทำด้วย เป็นมวยต่ำว่า พรีสกรีนเนี่ยควรจะเป็นยังไง
ค่ะแล้วก็ทำ front staff ด้วยก็เลยฝึก skill เกี่ยวกับการดูแลลูกค้า
โอเคไหม และทรายจะเพราะว่าเขามีกรรมการอยู่สามสี่คนนะ คนหนึ่งเขาจะดูหน้า ดูหน้านี่เขาดูอะไรมาเขาดูตอนเพราะอะไร ทำไมเขาถึงดูมือ
เออเพราะว่าต้องเสริมนะคะ
เขาก็จะดูที่มันนอกร่มผ้า เขาก็จะให้ลูกเอาลง นะคะ ถ้าเป็นทีนี้เขาจะดูโครงร่าง เขาให้เดินไปเดินกลับ เขาดูอะไรรู้ไหม เดิน
เดินค่ะ เดินกลับมาค่ะ
นะคะ แค่นี้พอแล้วก็กลับมาการตื่นเต้น นะการเราเราตื่นเต้นแน่ๆครูรู้นะคะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีเออ นะนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้